ครับก็ขอกราบสวัสดีทุกๆท่านที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่ด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอแนะนำตัวของผม ก็เดี๋ยวมาทำความรู้จักกันดีกว่าว่าผมคือใครครับ ขอกราบสวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ ผมชื่อกฤษเพชรสินธนกุลครับ หรือเรียกสั้นๆว่าเพชร ตอนนี้อายุ 19 ปีครับกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศและนวัตกรรมดิจิทัลครับผม สาขาวิทยาการสารสนเทศเพื่อเศรษฐกิจดิจิทัล หรือเรียกสั้นๆว่า iBit นั่นเอง ก็อยู่ปี 2 ครับ ก็อย่างที่ว่าไปตอนต้นนะครับ ผมก็เป็นผู้แทนที่จะเข้าร่วม รับรางวัลนักศึกษาไอทีปีเด่นในปีนี้นั่นเองครับ ก็เราก็มาพูดถึงกิจกรรมที่ผมเคยทำกันบ้างนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างและทำไมผมถึงได้รับ เลือกจากทางคณะให้เข้ารับ รางวัลนี้ครับผม ก็อย่างแรกเลยนะครับ ในปีหนึ่งเนี่ยผมก็มีความสนใจที่จะทำกิจกรรมอยู่บ้างครับผม ก็ทำให้ผมมีโอกาสได้เป็นงานแรกของผมเลยนะครับ ก็คือเป็น staff ในงาน iBit Open House ครับ ก็จากที่เห็นอยู่ในรูปนะครับผมก็ จะได้ยืนประจำฐานแล้วก็อธิบายเรื่องต่างๆ ในฐานให้น้องๆได้เข้าใจครับผม อีกหนึ่งกิจกรรมที่ผมได้ทำในปี freshman ของผมนะครับ ก็คือการไปปลูกปะการังกับทางคณะนั่นเองครับผม ซึ่งก็จะอย่างที่เห็นนะครับ ผมจะอยู่ในวงกลมสีแดงๆด้านขวาของป้าย ก็เป็นกิจกรรมที่เราไปกันแทบจะทางคณะครับ แล้วก็ได้ปลูกปะการังที่ โรงเรียนชุมพลทหารเรือที่สัตหีบชลบุรีครับผม ต่อมานะครับ ด้วยความที่ผมสนใจในด้านกิจกรรมเนี่ย ก็ทำให้ผมได้มีโอกาสถูกรับเลือกเป็นนายกสโมสรของนักศึกษา นายกสโมสรนักศึกษาในปีนี้ครับผม ก็อย่างที่เห็นนะครับ กิจกรรมในช่วงซัมเมอร์ของปีหนึ่งเนี่ย ก็คือหลังจากผมได้รับเลือกแล้ว ผมก็ได้เข้าร่วมค่ายผู้นำนักศึกษาครับ ซึ่งการเข้าร่วมค่ายเนี่ย ผมก็ไปกับเพื่อนๆในสโมอีก2คน แล้วก็ทำให้ผมมีโอกาสได้พบกับผู้นำนักศึกษาคนอื่นๆของ ทางมหาวิทยาลัยครับ ไม่ว่าจะเป็นนายกสโมของ คณะอื่น หรือว่าอาจจะเป็นนายกทางองค์การนักศึกษา หรือจะเป็น องค์การของทาง วิทยาเขตปราจีนบุรี หรือวิทยาเขตระยองก็ด้วยครับ อีกหนึ่ง achievement นะครับที่ผมภูมิใจมากในซัมเมอร์ปีหนึ่งนะครับผมก็คือผมเป็นหนึ่งใน3คนของทางมหาลัยนะครับ ที่ได้ถูกรับเลือกให้ไปเข้าร่วม MCUT Summer Camp 2023 ครับผม MCUT หรือว่าก็คือ Mingji University of Technology นะครับ ตั้งอยู่ที่ประเทศไต้หวันครับผม ก็มีโอกาสได้ represent คณะ IT นะครับ ในการไปที่นั่น ก็มีภาพกิจกรรมต่างๆนะครับ เช่นตอนที่ผมได้รับรางวัล หรือว่าตอนที่ผมกำลังทำเวิร์กช็อปที่เกี่ยวกับการ coding อยู่ครับผม ต่อมานะครับก็คือในปี 2 ครับ ก็หลังจากที่ผมได้ เป็นนายกแล้วผมก็ต้อง รับทำกิจกรรมต่างๆครับผม ซึ่งงานแรกนะครับจะอยู่ภาพข้างล่างก็คือ iBit Orientation Day 2023 หรือว่าการรับปฐมนิเทศรับนักศึกษาใหม่ครับผม ซึ่งผมก็ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกร แล้วก็มีส่วนร่วมในการเตรียมงานครับ ส่วนข้างบนนะครับก็คือการประชุมกีฬา IT 3K ครับผม ก็คือกีฬาสานสัมพันธ์ระหว่าง สามพระจอมครับ ก็คือประกอบไปด้วยมจพ ลาดกระบังแล้วก็ธนบุรีครับผม แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับในปีนี้เนี่ยก็ผมก็ได้รับโอกาสเพิ่มในด้านวิชาการครับ ก็คือ ผมได้เข้ารับทุนสนับสนุนการทำโปรเจกต์ในคณะครับ ก็คือทางอาจารย์เนี่ยได้เลือกผมให้ไป ช่วยทำโปรเจกต์ครับผม ซึ่งโปรเจกต์2ตัวที่ผมได้ทำอยู่ตอนนี้ก็คือ โปรเจกต์ Smart Glove แล้วก็โปรเจกต์รถไฟฟ้าส่งของในโรงพยาบาลครับ ซึ่งคาดว่าโปรเจกต์ทั้ง2ตัวนี้จะเสร็จสิ้นในประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าครับผม แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตรงนี้นะครับ ก็ ผมก็ไม่รู้ว่าต่อไปเนี่ยผมจะต้องเจออะไรบ้าง แต่ผมก็พร้อมที่จะปรับตัวแล้วก็เรียนรู้เพื่อให้เข้ามันกับมันครับผม ก็ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบครับ สวัสดีครับ